ผู้ใหญ่เพิ่อนอยากซื้อให้เจ้าเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่อนอีตนน้องใดเอ้ยเพิ่อนอีตนเจ้าอยู่แต่ว่าคือทั้งไอ้เนี่ก็ตอบบ่ได้คือเพิ่นเพิ่นก็นอยากฝากเงินมาให้โลดแต่ว่าไอ้ก็บ่บับได้หับมากจะหน่อยมันคือเร่องนี้ะมันซื้อขายบ่ได้นี่แหลย่านเพิ่นตีไอ้ว่าเอาเป็นยังคือบ่เบิ่งละเอียดแน่ะน,ะนะมื้อหน้ามื้อไหนมานะเด้อน้องใด,ดบ่เออไอ้เข้าใจได้ความรู้สึกเจ้านะว่าเอ้ยอยากซื้ออยากซื้ออยากได้แต่ว่าเฮาต้องคำนวณว่าผลกระทบที่มันตามมาทีหลังนะมันคืออีหยังนะ คัมวมูซื้อไปปุ๊บนี่มือนาอีกจะอยู่ไปซะปีสองปีเองสิน่ะจะคลองดินเขาหาเงินได้เออโบขายเลยเด้อคอยชิกลาอยู่นีน่แหละชิเจ้าใหญ่ออกเงนินคอยจะส่งเจา้าขึ้นหาล้านเนี่ยเฮากะเน่ากกะนี่บัดนี้คันมูเนี่ยนั่นมันบอกคันมูเบาๆก็แล้วไปฮะเบาเพื่อไหวมีแต่หาคันว่าบ oh ่เฮ ah ็ดกฮหาผู้บ้านหาผู้ใหญ่มายังยืนแม่ย่าแม่ไงเจ้าแม่ย่าเจ้านี่ แล้วก็มีภัยผู้ใหญ่ผู้หลักผู้แก่ในบ้านเจ้านี่ยฮะต้องสองสามคนมายังยืนน mm. ้ำกันตอนจ่ายเงินตอนจ่ายเงินว่าเออนี่เด้อเขาได้จ่ายเงินให้เจ้าของดินเด้อนี่เด้อค่าซื้อดินแล้วก็มือหนาบ่ให้ส่งขึ้นได้อันนี้ต้องว่ารัดไว้ได้พี่น้อง สบายดีนะวานาสาวเพ่อนลุงแม่ป้าเบิร์ตสุขุมสุขคนังเลยไรสบายดีพื่อนสนุกสบายดีอ่าเป็นยังไงเ<ม>พื่อนผู้ชีค้คายดินเพื่อนมาพี่อยู่บ่เราเมาทำมือแหละเราแล้วอยู่นี่บ่เราเมื่อแล้วเอวูอ้หพี่น้องเลยเมือเม่อยอีกแล้วบ่เจอกันซ้ำหมีผู้ใหญยย่อยากซื้อดินให้เจ้าอยู่แลให้ไอมาถามแลบันีหาเจ้ายังขางเพืพ่อนนะสองรันหา และขั้นเอาซื้อที่ดินน้ำเพื่อนนี่พเพื่อนเฮ็ดใบซื้อขายใหไ้ไลทบ่ยยอยากหูก็คือว่เาเฮ็ดใบซื้อขายของพ่อบ้านนะให้ใบใบขา,ายดินนี่นะหูบ่อเพราะว่าขั้นขั้นพวมีใบขา,ายดินเขาเขาจะซื้อซ้ำก็ซื้อได้แหละแต่ว่ามันต้องมีพ่อบ้านย่งยืนนั่มอะไเพื่อนพ่อบ้านอยูงง่นนาายยใช่ไหมพุ่นเพราะขันมีไฮพ่อบ้านเซ็นกูเราอยากได้เงนินเอากให้เขาธรรมดาได้ใบซื้อขายมันต้องมีพ่อบ้านเช่นไร แล้วมันต้องเสียเงินเสียเงินนําเดี๋ยวเป็นยังเดี๋ยวให้พอบ้านอยู่ลุมบ่เดี๋ยวได้เชายน้องชา้พ่อฮูจากคนอยู่บ้านนี่เด้ชายเพิ่นติดต่อหาพอบานว่าเฮ็ดใบซื้อขายขี้ดินนี่ฮะเพิ่นข่าธรรมเนียมเพิ่นนทรานนณะจากแสนนะนะได้ได้ชี้ถามเพิ่นเบ่งอันนี้ฮะจากฮูกว่าแบบว่าทั้งเขาปูจะขายดินให้เจ้าเนี่ยมันต้องฮู้ว่าดินจากเม็ดได้ตรงไหน หูว่าดินจะหอดใช่นะคือชิโมเขาขายให้เจ้าซามหนี้ได้สหลาล่าเจ้าเชียวบ่อน้อยเดียวเนี่เนี่ยเขาก็ต้องอยากหูว่าดินมันหอดใช้มูขายให้หาล้านนี่ก็ต้องเบิ่งว่าหอดใช้เออเพราะมันเราช่นท่านขายท่านนะเอาไปใส่ันี้ไปใส่เตะเอาเพิ่อนทถามแม่เพิ่อนไม่เถ่าเพิ่อนทำไม่ยาเพิ่อนเอาอ่อนบักนี่เออเอาทั้งหลาย้ราจะต่างก่ะโล อ๋อพอบานเฉนเลนะเบอร์พอบานเฉนเลเกืดบจะตามเจ้าเลยป้ายเจีตยบเลยเทศมือตาป้ายเชื้อนะจ้ะฮัลโหลพอบานเฉนนะเจ้าน้องกูยืนยันเอออาณาดินเจ้าจะขายตัวน้องใดเนี่มันจักแม่คุณจักแม่ดินในเฮือนนี่แล้วตาวิจบทอนกระชงร้านในแต่ละต้นละโอ้แล้วบริหารโต้โตนี่ฮะเจ้าเจ้าเฮ็ดใบอันซื้อขายให้เขาบอกเฮ็ดให้เขาได้บอกใบซื้อขาย

แล้วมัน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 ชีบอน่ะบอบมือหนามื่อใหยันลูกลานจากใดอันนี้มันยันลุกลาจะตเต้าองอ่อเออโอเคสายโอเคออ้ยังสองหลานห่าอ๋อโอเคโอเคแล้บังจะถามครับเพง ก็คือที่พี่น้องทั้งเจ้าของดินนี่ฮะเล่ววาว่าขายขายนี่เววล่ววาว่าเราโอมักเนี่ยคือเราอะจะบริหตุใบซื้อขายแต่ถ้าว่าบริหตุใบซื้อขายนี่ฮะมันก็ได้บอกมันก็ได้พี่น้องแต่วา่ามือหนามือหนไปมันมันก็มันก็บ่มีปัญหากับกัมเรียนูบางคนเขาปถะทานะแต่ว่าเทาก็คขึ้นพี่น้องเอ๋ขั้นว่าเขาบรถามกัมเมียนยู เอามาฮาน้องดาเป็นยังคนขึ้นตกตลอดว่าน้องดามันเป็น,นอย่างเพือนเจ้านี่ฮะ <c oughs> ค่อยขึาา้นมาเมื่อใดเลยพ้นตกถ้าข่อยบ่ามาเลยพ้นบ่ตกข่อยกังงกึกันได้เพือนเจ้านี่ไดย <c oughs> ชุ่มเย็นขนาดเนาะเออในนี้น้องดาคือทางเจ้าไม่ใช่แล้วท่าอาายไอเคยเจ้านะ่ะพี่น้องบอกเล่าอยากขายดินนะเล่าอยากขายให้เจ้าซื้อๆบ่มีใบซื้อขาย <c oughs> นี่อ้จารย์บอกได้ <c oughs> ถ้าเขาซื้อดินตัวนี้ถ้าบ่มีใบซื้อขาย เมื่อนาเมื่อไงเอาเพื่อไว้เดอถ้าเขาอยากเอาขึ้นนี่เขาเอาขึ้นได้ดินตัวนี้นะถ้าสมมติว่าน้องใดพิษกันกับพัวป้ากันกับพัวอย่างนี้ใ่ไหรือว่าพัว่าเจ้าโบยูหรือเจ้าไปเห็นงานมัดอื่นอย่างนี้นะเขาเอาขึ้นได้ดินตัวนี้มันมีลายลักษณ์อักษรเดอไอาีิบอกเจ้าเดอตัวนี้นะให้ผู้ใหญ่ยืนยันให้ผู้ใหญ่ก็ต้องได้บ้านได้บ้านเพิ่ก็ต้องเห็นใบส้อขายให้ว่าจะมันมันกับโบได้พี่นองเาง ซื้อได้ซื้อได้แต่ว่ามันเรื่องขั้นเท่าบ่มักยากกัเขาซื้อได้แต่ว่าเผื่ออนาคตทางหนาน่ะพี่น้องเลย <ไป S 1> แต่ว่าผู้นี้พันยูไกเอรี่ผู้นี้ผู้จะคลองดินในยู่ไกอยู่แดนวิไลแดนวิไลยูยู่ติดก็เวียดเลยเด้พี่น้องเลยติดก็เวียดนามทางไปเวียดนามอยูุทางปูนบันแดนวิไลไกเลยไปยากมากยากจักเชื่อ,อะไๆพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้ฮะซื้อได้หนังสือซื้อได้เงินเงิงงสนสาวน้ำมีผู้ใหญ่ช่วยแต่ว่ามันมมีใบสื่อขายนี่แหละมันยากตัวนี้ ไอ้เอ้ยน้องนะไอชิบอกห้เดอไอเคยไปซื้อดินหลายบอนอยู่คือตอนเขาซื้อน้ำเขาเนี่ยเขาเอาดีอยู่เขาเงินใจเงินค้ำเมื่อได้เมือ่อนึงมากเขาเปลี่ยนใจมากเมื่อหน้าเมื่อหน้าบัดเงินมันมันถือกนะันเขาได้เงินขึ้นเขาเาเงินชงขึ้นบางเถอกะเอาเงินชงขึงงง้นปุ๊บนี่เขาเอาดินตัวนี้ขึ้นกัมมีมันก็ลายยางปอกพื่นาบางเถอกับมูบยยบพิษกับเฮ้าซะนี่ตอนนี้มูถือกันมูพิษกับเฮ้าเมือม่อหน้าเมื่อหนาหมูเอาดินขึ้นกัมมี่มันมูมีใบซื้อขายเลยถ้ามีใบซื้อขาย ตอนที่เฮ้ายัางถือก,กันนี่ฮะมันมันมันกระบมมีปัญหาเขาก็หายเฮ้าเขาก็อยู่ได้แต่ว่ามือใดมือหนึ่งที่ว่ามันผิดพลาดยังมากเลยมันมันจะเป็นแบบนั้นน้องใดอันนี้อธิบายให้เจ้าพังเด้อในการซื้อดินมันมีลายอย่างและการในการซื้อดินตนนัวนี้บางเทือ่อซื้อน้ำผู้นี้แต่ว่ามือหนามื้อไหนไปนี่เขาเห็ดวนกล้วยเห็ดยางไส่อยู่นี่เขาว่าดินผู้อื่นเจ้าก,กับบุกมีสิทธิ์ไปถามเอาเงินนํำเขาขึ้นได้ถามเอาเงินขึ้นบ่ได้อีกถา้าดินตัวน,นี้บวมเป็นของเขาแท้นะของเข้า เออคันันดินตัวนี้เป็นกองเข้าแท่นี่เหาเห็ดใบซื้อขายนี่ได้น้องใดเห็ดใบซื้อขายได้แต่ว่าเราเราบ่อยากเห็ดไห้นะพี่น้องเลยเราบอกว่ามันโบเห็ดก็ได้เราว่าเราโบหมักยากเราว่าแสดงแสดงว่าเราบ่อยากเห็ดจากพี่น้องเลยคือเหานี่มันโบเห็ดโบได้อ่าตักเสช็ดอะไรได้พี่น้องเลยสำหรับเรื่องของน้องใด้นี่โอ้ไอกระอุกใจนึ่งเลยพี่น้องเลยซื้อดินผมมีใบซื้อขายมันมันมันกะซื้อได้พี่น้องเลย เราเป็นผู้นีผัดใจเงินเพิ่นละสองล้านแต่ว่ายังติดหนีเราอีกสองล้านแต่ธรรมดาซื้อดินหดซีหาล้านหรือจกล้านก็ตามมันต้องมีใบซื้อขายให้พอบานยังยืนให้ว่าเออดินต้นนี้หาผู้นีขายผู้นี้แท้คือทางเจ้าของดินนะเราคับประกันลอยเปอร์เซ็นต์ว่าบ่มีปัญหาก็แมนอยู่บ่มีปัญหาตอนนี้พี่น้องเลยแต่ตอนหน้าไปน่ะมันกับบบหู่พี่น้องเลยบ่มีภัยแม่มีอนาคตก็บอกว่าได้พี่น้องเลยคนเน่าเนาะถือผิดพลาดเอียงมากเบาขึ้นท่วงขึ้นก็มี พลาพิ่นอีกหาปีข้างหน้ามันเงินหาล้านหกล้านปันมันมันผัดลายนะไพก่กสามารถหาเงินได้แบบเงินมันหาง่ายตะกี้หาล้านหกล้าน,านมึงจะเขาส่งเงินขึ้นกระมี่พี่น้องเลยนี่แหละสําคัญสุดแต่ว่าบิลลี่กับสีทามทางอู้ใหญเขามาพ้นโตัวอีละสีทามทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิว่าได้ใดเพี่น้องเลยแต่เรื่องชื่อนั่นซื้อได้แต่ว่ามีปัญหาบก่ก็คือสิบุ๋มีปัญหายังดอกพี่น้องเอลยซะท้าวันพ่อแม่ไอ้หน้องเ,าาาเ,อองเขาพร้อมเพียงกันนั่นะ ถ้าถามว่าเมื่อใดมือนึงเขาพิดกันขึ้นมานี่จะมีปัญหาได้พี่น้องไอ้มีปัญหาแน่นอนแต่ที่จริงดินตัวนี้่ะถึงจะซื้อหรือบบซื้อผู้นี้ก็อยู่ได้คือเก่าพี่น้องเลยอยู่ได้เพราะว่ายังคือว่าข้าเจ้าก็คือสิบอะไรเรื่านี้ดอกเพราะเราเราจ่ายเงินไปแล้วสองล้านข้าเราสีขคายให้ผู้อื่นกะคือสีขคายบบคือสิ้ายบบได้เพราะว่ารับเงินผู้นี้ไปแล้วนอกจากว่าเสียวเงินมาส่งผู้นี้ขึ้นพี่น้องเลยเจ้าเสียร์ยังไงบ้างนี่พเอสูเอฟซีพี่น้องพังเบิ้ง เพราะว่าว่าเพิ่นพังเพิ่นหันเห็นไดกาว่าเจ้าเช่นไดน้องใดบุญญาเพิ่นเอาขึ้นบ่ดินนี่บุญญาณเนาะบัณนี้สมมติว่าคนอื่นมาปลูกมาพังใส่นี่มันสิบบุญญากเจ้าว่เจาแล้วบัณนี้ฮะเราบ่ได้พาเลยสิยืนยันให้เจ้าบัณนี้ให้ลุงยืนยันให้เออบัณนี้สมมติว่าเมื่อไงเมื่อไหนไปว่าเพื่อนขี้ให้ข้นเจ้าพิษกันกับพัวเจ้าป้ากับพัวนี่จะบ่ได้ได้ดินตัวนี้ บัวใดกระป้า้เขาบาัวใดกระป้ายเขา <c oughs> อ๋อเสียสละพี่น้องเลยอันนี้อันนี้เขาต้องว่าวรอบครอบต้องว่าวไว้ไปเบิร์ตชุย <c oughs> ต้องว่าวไว้เบิร์ตชุยยางเลยเ้ยน้องแดงครับพี่นะพี่ฝนุตุกนะพี่เพราะว่าต้องว่าวไว้เบิร์ตชุยยางพี่น้องเลยเพราะว่าอ่ามันมันผิดพลาดยังมากเ่ยมันยากพี่น้องเลย,น,เยนี่ครัโอ้ยจะอุกใจนำ้ำลงใดคือก,กัน <c oughs> ดินกับบอลในกว้างนะดินกันนิดน้อยเดียวนี่พี่น้องเลยน,นั่นแถวหื่นเอื้อฮาก็ดดินเข้าหมด ทอดพุ่นบ่โดยทอดทางพุ่นเลยบ่โดยเขาสิขายนะขายทางพุ่นเลยบ่ขายทางพุ่นเนอะฮาร้านเขาเบานะฮาร้านนะเราเรามาแล้วเฮาเว้าใหไทม์แล้วก็เออไทม์วันใดเๆไทม์ทอดได้ดินเจ้าบอกเขาเว้าฮอดเฮือนเอือยนั่นอดเฮือนเอือยเอือยลังนั้นแต่พี่ไปแต่กัวกัวพี่ไปโดยอ๋อแต่กัวกัวพี่ไปฮอดพุ่นพี่น้องเอ้ย กระไรเติบอ,อยู่เด้กระกว่างเติบอ,อยู่เทศตะกล้องเขาไปยืนผีก็ได้ครันค้นพ้นพระพระะกัยับไปทางโกคามผีก็ได้แล้วจังซุ่ม,มเอาก็ได้เออคนตกพี่น้องเลยเสียวก็มัน,ม,นมันโบแน,น่นอนได้ตรงใดดินตัวนี้นะตแต่ว่ามันถ้าถ้าญานเขาเอาขึ้นบอกมันกับโบโบทึงกันว่าเสียวเอาขึ้นเอาพี่น้องเลยมันว่ามันดินตัวนี้ฮะภาว่ามีผู้ใหญ่ครับผู้นำนี่ยาเซนว่าคื้นในบ้านนี่เขาจะบอหับผู้นำได้ เอาซสื่อดินน้ำพี่น้องสื่อปากเปล่าสิน่ะพอบ้านสั้นเจ้านี่เพิ่นจะบโบหับหงูน้ำเลยเจะมีปัญหายอย่างกันเพิ่นก็นจะบอสอเลยได้เพราะว่าตอนสื่อตอนคลายเจ้าก็บริบบอกเพ,พิ่นคนะพี่น้องเลยแต่ว่าันเห็ดใบสื้อขายแบบพะดพายุพุนอยู่ไกลี่พี่น้องเลยเรา,าเล่าคือสีโบเห็ดแล้นะ,ะนไม่แต่เราอยาคขายแบบว่าคายวิดมือห้าแล้ววิดไปก็วิดไปนะแต่เดียวเดียวสียห้น้องไปทามึงพอบ้านมึงก่อนพี่น้องเลย แต่ว่าตัวนี้ฮะเงซี่พี่น้องเอ้ยมันก็อิงตามครับเอฟซีว่าจะซื้อไดาบอบิลิกัอธิบายพังกันแหละแต่ว่าเจ้าของดินเนี่ยเพิ่นน่ะบระยัดเนี่ยลูกพี่น้องประหยัดใบซื้อขายพี่น้องเอ้ยประหยัดใบซื้อขายเนี่ยก็เลยว่าทางเฮานี่จะซื้อบริหรือว่ซื้อเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยลิงหน่อยตื่นแล้วเอ้าเห็นขวอยัง่าเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้เจ้ามาไก่ขวอย่างไร นี่แหละการเจ้าชีเดตังในพี่น้องเลยมิเตว่าสีถามทั้งผู้ใหญ่ว่าจะซื้อบ่เพราะว่าทั้งทั้งเจ้าของดินเพิ่นนี่เพิ่นบ่อยากยากบ่อยากเฮ็ดใบซื้อขายแล้วก็ยากจังไดนยากมันไกลบ่หรือยากจังไดนก็บ่เข้าใจน้ำเราแต่ว่าเล่าหันยู่ไกลพี่น้องเลยแต่ว่าดินตัวนี้หันมันล่ามไปหดเพื่อนรังนั้นเพื่อนรังนั้นโตเอื่อยเพิ่นน่ะไปไปอยู่บ้านผัวพี่น้องเอ้เพือนโตหลังนิดหน่อยโตเอื่อยของผัวนางใดนี่แหละนี่เพื่อนรังนั้นมันมันไปหดพุ่นพี่น้องเลยดินข้าเจ้าน ใชยพี่นอ้องเลยบอกน้องใดพ่อจะว่าแน่ใดพัวเจ้าเคนว่าแน่ใดอยู่บ<อ>่แม่ย่าจะว่าแน่ใดเบิ่ไม่อ่ะลูกเจ้ากำไม่ไวนะ้น่ะคนว่าแน่ใดแม่ย่าจะว่าแน่ใดอยู่บ่เขาทำเราเอาขายกันอันค่เราเอาคันมีเงินก็นเ,กนกนเจ้าซื้อก็ซื้อคันมีเงินอยากซื้อก็ซื้อ ไม่ยากับ oh บ The ุมีดินเราก็บุมีดินให้เราอยู่บุมมีดินให้อยู่เพราะว่าทั้งไอ้นี่กับไอ้กับผูเน่ใจต่ว่าต้องไปทำท่้งผู้ใหญ่เพื่อนคือกันว่าเพื่อนจิตตกลุ่มบัวยังไดบ่แต่ว่าเรื่องซื้อขายนี่ฮะเล่าฮาบัอยาเข็ดไปซื้อขายเพราะว่าเล่าอายุไก่หรือว่าเราบัหมักยากแต่ว่าถั้นเล่าบัอยาเข็ดไปซื้อขายให้ในชุ่มเขากับขายก็ได้แต่ว่าขั้นขายกันแบบปากเป่าเนี่ยก็ได้กับมันก็เป็นดินของเข้าได้คือกัน คือเราเอาเออคายห้าแล้วคันเราบ่สอนี่กะมีพี่น้องเจ้ายังยืนว่าเออขายเฮาแล้วเฮาก็สามารถสามารถเป็นดินของเฮาแหละเอาง่ายๆซะไปก็ซช่ำว่าดินเฮาแหละมันคล้ายๆแบบขายของที่บ่มีลายละอักษรก็ขายได้พี่น้องเอ้ยเอาไปใส่อีกเลยน้องได้ไปใส่ไปชี้ไปใส่ไปชงลูกอ๋อไปชงลูกเอาไปไปโอ้ยอยากจอยอยากไปก็ไปบัดเดียวเลยกว่าเราจะงงยืนเฝ้าน้องดี่ย่างกว่าเลยพี่น้องเลยเราเอาลูกเราไปชงก่อน มานจะเซ็นน้องได้พี่น้องเลยน้องได้ขึ้นกันชื่อดินชื่อดินบ่มีใบซื้อขายนี่ก็ยากรเลยงานยากระนะคนดอว่าคันคู่มือนี่บ่มีหยากระถ้าเกิดว่าเจ้าของเก่าเขาบ่ชสอบอยังก็ยากรเราไม่ตะว่าเจ้าของเก่าขายเลยเด้ลขายให้เจ้าแล้วแล้วแต่เจ้าจะยังไงยังกระเฮ็ดแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของน้องไดมันก็เป็นสิทธิ์ของเล้าที่ว่าดินตัวนี้จะเป็นของเล้าแต่ว่าเหล้าเหล้าอยากเฮ็ดใบตะลิงขอบท่องเลยอยากเฮ็ดยังเหล้าเฮ็ดได้มันเพราะว่าเจ้าของเก่าขายให้เหล้าแต่ว่าสำคัญก็คือมันบ่มีใบซื้อขาย เป็นยังคือว่าผมมีเอาซื้อขายคือเจ้าของเราบอยาก,ก,ก็ดบอยาก็ดก็ได้พี่น้องเอ้ยบเป็นยังขอแต่ว่าเราเราบอกพอบอกพระบ้านบอกผู้ใหญ่ว่าเออเราดินต้นนี้ขายให้น้องใดเลยเด้อแต่ที่แน่ๆยที่ว่าคอยอยากให้เฮะนะ็ดเนี่ยอยากเฮ็ดไปซื้อขายเอาขึ้นใบแต่ดินขอบท้องขึ้นยังมันก็นง่ายพี่น้องเอ้ยเราก็จะได้หูว่าดินหอดไซจักแม็ดจักแม็ดมนะพี่น้องเอ้ยเฮ้ยแล้วอยู่ไก่เรามาบา่ได้เนาะอยู่ไกลมาบไ่ได้คันได้เงินแล้วโทรให้เรามาเรามา อเพราะว่าไอ้นี่หั่นชีไปถามพ่อบ้านก่อนว่าขั้นเห็ดใบซื้อขายให้นี่อ่ามันชีมันเพิ่นค่าทั้งเนียมพันชีเท่าไรนะอยากได้ใบซื้อขายอะไรมาปุ๊บเลยขั้นชุมนุมเอาเห็ดใบซื้อขายปุ๊บนี่อ่าให้พ่อบ้านมาละกันโทรเอาทั้งคุณมาละกันทั้งคุณมาบอกว่าดินหดใช้มันจังหูได้จังแมทจังแมทบัวซามันบ่วหูน้องใด้ชั่ว่าเจ้าบัวซื้อี่มือหนามือหนเขามาอ้างว่าเป็นดินของผู้อื่นนี่เจ้าก็อีกแหวนหนึ่งอยู่เด้ มีแต่ซ้ำมาเขาเอาเงินให้เขาไซื้อนะน้องใดงพี่น้องก็แม่นอยู่พี่น้องเลยลลแต่ว่าแถวนี้เขาผซกอ,นนอกันดอกพี่น้องบึงอ่ามูบ้านกับสิปา่าเนี่เขาบ่ค่อยมกักซอมักยังก็กดอกพี่น้องเลยน,น,น้องใดเนาะอืมเอาเจ้าคันงาบ่มีอันออนี้ผู้ใหญ่เพื่อนเนพะิ่อนอยากซื้อให้เจ้าได้ละความหมายนะอยากซื้อให้เจ้า้าเกิดว่าพัวเจ้าป้ากับเจ้านี่เจ้ากับบ่ไดดินต้นนี้อันนี้เอาเพื่อไหรืออเอาเพื่ออนาคตเด้เด้อถ้าเกิดว่าเพิ่นซื้อให้เจ้ามันมีใบตะดินมีใบซื้อขายนี่นะ มีใบแบบซื้อขายคักแน่นี่ฮะมันเป็นของเจ้าเนี่ยคือเจ้าได้ได้เพรวเจ้ากับโบได้ได้เป็นมันนันได้น้องได้คือเจ้าไปอยู่์วันแม่เจ้ามันก็ยังเป็นของเจ้าได้ตัวนี้ได้คั้นเหตุใบซื้อขายได้เนาะเอาแบบได้นี่คั้นเข้าให้เฮ็ดเฮ็ดนันกับเฮ็ดคั้นเขา้าเฮ็ดกับเฮ็ดคั้นเจ้าของเขาบบเฮ็ดไหนได้จ้ะเข้าซื้ออยู่บ่ ซื้ออยากไดดินไหมอยากได้ดินนี่อยัน,นยเราขายอยันเราขายผู้อื่นคันคันเราขายให้ผู้นี้แหละเฮ้ามาเห็ดใบคันนั้นผู้นี้ขายให้ผู้อื่นเลยเห็ดใบซื้อขายก็ได้กับว่าเป็นยังเป็นของเลยเพราะว่าคือผู้นั้นแล้วก็แล้วก็บ,บ่มีสิดร้อยเปอร์เซ็นต์รอกในดินตัวน,นี้เพราะว่ามันบ่ทันมีลายลักษณ์อักษรเอียงนะเรื่องดินนี่กับบิลีก,กับหูโบลายแต่ว่าเท่าเท่าทีเขาข่าวบิลีฮูนะการซื้อขายมันต้องเห็ดใบซื้อขายเป็นของเลย อืมเดี๋ยวสิไปถามพ่อบ้านมึงก่อนเดี๋ยวสิให้น้องไปถามพ่อบ้านมึงก่อนชื่อในไรพอบ้านบ้านนี่เ้ามาอยู่บ้านเพื่อนในไรบูฮูจ้าของชื่อพ่อบ้านบูฮูบูฮูชื่อพ่อว่าชื่อยังพ่อเจ้าน่ะเกตาเกตาชื่อแม่ญาติจาชื่อยังบูฮูเอาแล้วลูกเจ้าชื่อยังเพชรลาเพชรลาเดิชื่อเอื้ยพวจ้าชื่อยังเอ้ยพวเจ้าน่ะอะไรฮะอะไรเออบูฮูจะชื่อเอื้ยพวชื่อแม่ญาตินะบูฮู คุณและเจาเ้าบรนี้พน้องเลยไม่ว่าการตัดสินใจตัวนี้บิลลี่จะปเลเราอยู่ทางผู้ใหญ่พื้นพังแต่ว่าขั้นเขาไปหาได้บ้านกับคือเกาแต่ว่าขายแบบขายแบบตะกี้นะพี่น้องเอ๋โบมีใบชื่อขายก็ได้มันก็ได้ยู่พี่น้องเอยถาาว่ามันบบได้บอมันก็ได้คือเกาแหละต่างแต่ว่าขั้นว่าเจาะคลองดินผู้คายให้นี่บ,บอสอ,อย่างอื่นได้ขั้นเรามาสอหรือว่าเรามาปีนข้ามย่างอื่นนักะจังไยอีกแบบหนึ่ง มาได้ใช้นั่งหน่อยชองคนนี่ไม่ใช่ล่ะมาห่าหอยได้บ่บ่ได้เอ้ยพี่อนน้อยเพิ่นมาแต่หาหอยบ่ได้ผู้ใหญ่อะเพิ่นอยากซื้อให้เจ้าเพิ่นเห็นคลิปแล้วเพิ่นอีตนน้องใดเอ้ยเพิ่นอีตนเจ้าอยู่แต่ว่าคือทั้งไอ้เนี่ก็ตอบบ่ได้คือเพิ่นเพิ่นก็อยากฝากเงินมาให้โลดแต่ว่าไอ้ก็บ่รับได้หับมากเจ้าน่อยมันคือเรื่องนี้เนี่ยมันสื่อขายบ่ได้นี่แหลย่างเพิ่นตีไอ้ว่าเอาเป็นยังคือบ่เบิ่งละเอียดแน่น่ะ มือหนามือในมากนะเด้อนางดรโบเออไอ้เข้าใจได้ความูชึกเจ้านะว่าเอออยากซื้ออยากซื้ออยากได้แต่ว่าเขาต้องคำนวณว่าผลกระทบที่มันตามมาที่หลังนะมันคืออย่าง,งนะทัะว่าซื้อไปปุ๊บนี่มือหนาอีกจะอยู่ไปซะปีสองปีเองสินะจะคลองดินเขาหาเงินได้เออโบอขายเลยเด้ขอขวายซิกลับมาอยู่นี่แหละที่เจ้าใหญ่ออกเงินขวายส่งเจ้าขึ้นหาล้านเนี่ยเขากะยากะนี่มันนี้คันมูว่านั่นมนบ่ะคันมูเบาๆก็แล้วไปฮะกาเพื่อไหว มิจิหาคันว่าบริสิกาหะผู้บัห้านผู้ใหญ่มายังยืนไม่ยาไม่ไนเจ้าไม่ยาเจ้านี่แล้วก็มีไพผู้ใหญ่ผู้รักผู้แกในบ้านเจ้านี่ฮะต้องซองสามคนมายังยืนน้ำกันตอนใจเงินตอนใจเงินว่าเออเด้อเฮาได้จ่าใจเงินให้เจ้าของดินเด้อนี้เด้อค่าซื้อดินแล้วก็มือหนาบ่ให้สทรงขึ้นได้อันนี้ตรงว่ารัดไว้ได้พี่น้องเลยคือเขาอาจะนั่มาทรงเงินขึ้นยากเลยคนมันหนอกเขาถึดหมูอย่ากลับมาอยผีพี่น้องเลย เป็นย anyway, si oh, ังไงตีล hmm. ูกเจ้าเศร้าแล้วบ่ยังยังดูเข้ากับเข้าได้ไม่ได้กินเลยมีแต่หายเป็นยังคือบุกินเข้าเขากินกินบุยฮะกินบุยมันมีข้าวกินบ่ไน้่ยไรฮะยังเขากินยังอยู่แต่มันกินเข้าว่าแซ่บมีอาหารกินมีอาหารกินเงินผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนะจอนเอาซื้อดินมาแล้ว โอ้ยากพี่น้องเลยลงเหือเครื่องล่ำแล้วบัานนี้ลงเหือไปแล้วบัานนี้พี่น้องเลยแจ็คเชตใดๆจำเป็นในตามกฎเกณฑ์เขาแหละแต่เขาก็คือชิบุยากดอกพังอายนะว่าก็บชีบุยากดอกมิแต่ว่าถ้าเพินโบเฮ็ดกับโบบัญยังติพิทาห้เตอาแก้มยังยืนเอาแล้วแถวนี้ก็คือชิบุญมีปัญหายังเป็นมันหนอกมันหน้าอยู่ขันวว้ในเมืองนี่บ่ได้เรได้อันนี้พี่น้องกันเองพี่น้องไอ้พี่น้องกันเองอะไรมักหยาคพี่น้องตัวเองกันแหละตัวสกัดเลยค่นผู้อื่นกับโบบันไดดอกผู้อื่ พี่น้องเลยแต่ว่าส่วนแถวนี้ฮันเขาซื้อดินขายดินนบคอยมีลายละอักษรดอกน้องเขะจากดินใหญ่ๆดินน้อยๆเนี่ยนี่ฮะโบคอยมีดอกพี่น้องเยมีแต่ขายขายให้กันเลยแต่ถาว่าแถวในเมืองในแถวบางของบางคูนแถวเราไปซื้อนะ่ะมันมีเพราะว่าแถวนะั้นมันมันจะเป็นเรื่มเรื่มพัฒนาแล้วแต่แถวนี้ก็พัฒนาคือกันแต่ว่ามันมันบบมีโอ้ยพี่น้องเลยอกใจเลยมายังมาพี่มาเบิ่งฮอดใส่ฮอดดีบอก แม่นินแต่ข้านี่ไปพุนป่นบ่โดเออเพื่อนบอลพัวจะยืนนะครับแม่นแม่นดินเล่าบ่ด,ดินจะคล้องนี่โดย้ยโอ้นี่นี่หอดดินตนนันนาานวนี้น้องเอ้ยเออเหล็กโค้งขึ้นมาเทิงพี่บ่โค้งนี่คาโก้กล้วยนี่อืมโค้งคาโก้กล้วยนี่โด้ยโก้กล้วยนี่ของเขาบ่โด้วยของเง,ง,งนนินผุนข้าจะมาปลูกเศษดินจะซื้อบ่อืเอเขาซื้อดินเท่านี้ยโบมี่โบมี่ใบซื้อขายบ่ปกติก่ะ ว่าคนซดินลายมีอยุบอู้ลายได้หาหลานนี่ก็ลายได้เอาไปว่าดินลายเลอดินลายบ่ด,ดินอันนี้กะลายได้หาหลานผมได้ดินนี่ก็ดินหน่อยอยู่งค่ะคล้ายลายได้หนิเลยลมคืนลมเขาเอาเอาสิน้องไส้เจ้าผู้เป็นผัวน้องไถแล้วล้มบูรเรื่องเจ้าทามไอ้ค้อนอันเด้อว่าสิเฮ็ดให้เฮ็ดใบซื้อขายได้บ่คันเฮ็ดใบซื้อขายได้แหละสิซื้อเอาสิคันเฮ็ดใบซื้อขายบ่ได้หลือบ่ซื้อเพราะว่ายังมือนาน่ะถ้าเกิดว่า ปอ,องปองซีซะพี่น้องกับแมนยูถ้าเกิดว่ามือใด้มือหนึ่งเขาจะกับมาอยู่พี่แล้วเขาส่งเงินจะขึ้นได้ไดยเขาเคยเห็นเลยได้พี่น้องโอ้อยในใดบุมีบอลอยูแ่แ้วทรงเงินขึ้นแล้วฮะนา้ามันมีไดยคั้นเน่าเห็ดใบสื้อขายแล้วแหละมันเป็นของทเจ้าแล้วแ้วแสบายแบบไพ่กระไรนี้บรได้เขาชีม,มาว่าวดินเขามาพิษเทียงกันกันกบโบไรเพราะว่ามันมีใบเอกสารแล้วคือแนี่น,นี้ขันเท่าพิษเทียงกันนี่พอบ้านเขากับบุหูนําได้ตอนที่เขาซื้อเขากับบริไปหาเขาด้เออเจ้าามมึงเด้อ อ่าขั้นขั้นแมนว่าเราเร่าโอยากอ่าถามแล้วเวื้งว่าเราใบสี่คายเราเช็ดหายบ่อหรือว่าหายชุ่มไอเห็ดเองคั้นเราว่าหายชุ่มไอเห็ดเองกับโบได้เออโบยากไอเห็ดก็ได้เออโบยากดอร็อตนั้นยันคั้นว่าเราเห็ดโบเป็นนะนะ่ะยังเงือกหนาใช่ัวยยังเงือกอยู่ฮะเงือกยังนี่โอ้ยน้องดนี่ทรงซิกก็จะเป็นทรงแห้งกระดองเงือกนี่นี่ถามแล้วเบิ้งได้หลายเด้อเออเออไปมาพี่พี่น้องเไป ถามแล้วเบิ่ง <c oughs> เดีวบลี่ก็จะไปบอกเอชซีก็ให้ให้พัวเล้วว่าหน่าจะหูเรื่องอยู่เพราะว่าคอยเล่าว่ากับเล่ามาหันเรา,เรา,นะรเราวรารารา่าพอไ,ได้แล้วว่าบริเฮณดอกมิตรคายซื่อๆแล <c oughs> ้วว่าพอละเล่าไก่ชี้ยันเสียเงินเสีย,สยงคำเราแหละกับโบเป็นยังพังเล้วว่าเดี๋ยวจะนั้มันชี้ยากเนาะมีแต่ว่าถามเราว่าอ่าสุขอยนี่อยากเฮ็ดใบชืยอขายมั้ิเด้อดวเวลาเฮ็ดใบชืยอขายให้ให้เล่ามานั่มในบ่อมาหมอบดินให้นะเด้อเออถามเราเด้อเวลาเฮ็ดใบชืยอขายให้เรามาผิดในบ่น เดี๋ยชวชุ่มเผาสิออกเองก็ได้สิไปถามพ่อบ้านเพิ่นขันว่าให้เราออกเราคือสิบ่อยากเสียเงินเราเดอกพี่นอ้องเอ้ยมันบ่มีไผดอกอยากเสียเงินตัวเองนะนะเพิ่นว่ากระเทิรนเดี๋ยวบอกกับหมู่แลเออพี่นอ้องเอ้ยคคนนฮะเพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บิลลี่ก็สิขอตัวลาไปก่อนเอดน้อติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เนาะเนาะาะรอเคล็น้องใดก็โจ๊ะไว้อีกสักก้อนซื้อดินเรื่องซื้อดินโจ๊ะไว้ก่อนยังบ่แน่นอนตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่าถ่าคําตอบจากเพิ่นเดี๋ยวมามามื้ออื่นมื้อฮื่อเนี่ย้องได้คําตอบเพื่อนองเล้ เออตอนนี้ฮะบัญญาเงินนะมีผู้ใหญ่อยากซื้อให้แล้วขอแต่ว่าไอไปบอกเพื่อนเพื่อนก็ฝากเงินมาใไฮรลดแต่ไอยังบ่ทันได้บอกเพื่อนเด้อให้คำตอบทางนี้ก่อนว่าเฮ็ดใบซื้อขายได้จังซี่คั่นเฮ็ดได้แหละปัญญาไอจะขึ้นมาโหลดให้พวกเฮาโทรเออบอกว่าช่วงไอสิจ่ายก็ได้ค่าใบใบค่าพ่อบ้านเสียเงินให้พ่อบ้านนะช่วงไอชี้แจงเองมีแต่ว่าให้เราออกให้ว่าเออขายดินให้เจ้าจังซี่นะให้เราเส้นไหนซื้อเด้อคั่นอ้ายมาเขาให้เราเว้ากับน้ำไอ กระว้าเลยวังหันล้าบออยากเฮ็ดเล้วะยันเขามีเวียกยันเขาบมาแล้วเป็นพนักงานบอโดยเออเป็นทหารบอโดยเออผู้บ่ผู้ผู้จะคองเงื่อนเนี่เป็นทหารบอโดยโอ้เป็นเป็นทหารโอเฉพาะพี่น้องเลยยันเราบมาเราข้าการเราบอโเออแล้ให้เราเว้าวนำโทรศัพท์นี่นะอืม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 ัั้มันมันกะ ได้ได้แน่นอนก็ได้ให้พ่อจะทำเด้อว่าเฮ็ดใบซื้อขายได้ได้บ้างสิซื้อขายชิลนเดียวเดี๋ยวสุมอาจยกให้บอกเราทอนนั้นเด้อเออแล้วอ้านขึ้นมาได้ให้ได้คำตอบเด้อเออคขนเราว่าเฮ็ดบ่ได้ฮอกกับ่ซื้อคขนเราว่าเฮ็ดให้ได้แต่ว่าชุมอาจตรงใจเองนะได้ตั้นอับโบหยากเด้อเข้าใจบ่เข้าใจเออดังเนาะอ่ะพี่น้องเอ้เดี๋ยวเป็นยังไงกระถาเบื้องถาส้มตอนต่อไปสำหรับเคสน้องใดพี่น้องเอ้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้น้องใดเล็กน้อยซ้ำนี่ อันไดโพสแต่ยังน okay, ้อยพี่น้องเลยสีแดงยังบวมหยังอยากชื่อกะเอาเงินไปจ่ายเขาก่อนพี่น้องเอ้ยจะเช็ดอะไรกันคอยหูของภาษามอยู่อันนี้หามพรท่านแล้วเงินในเขาเบิด์เลยทั้งหมดเลยนอจ่ายเงินนะนอช่องลานหาแล้วเนาะโอเคพี่น้องง่ายสบายดีใชนไ่มล่ะสบายดีไปไปนะไปไปนะ